สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับ กับช่วงรายการนี้นะครับช่วงคนสร้างสุขนะครับกับรายการบริการของทางสถานีวิทยุมอ.นะครับ FM 88.0 MHz นะครับในวันนี้นะฮะผมนิพนธ์รัตนาคมนะครับจากสมาคมอาสาสร้างสุขรู้สึกเป็นเกียรติมากสำหรับเทปนี้นะครับซึ่งเป็นเทปแรกของช่วงรายการคนสร้างสุขนะครับที่เราจะได้นำทุกท่านเนี่ยไปพบกับเรื่องราวดีๆนะครับของคนที่น่าสนใจนะครับ ในแง่มุมต่างๆนะครับนะฮะเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงการระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับเราก็ยังเกาะติดอยู่กับสถานการณ์ในเรื่องนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางแต่ละมหาลัยแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยนะครับเขาก็พยายามที่จะจัดตั้งโรงพยาบาลสนามนะครับเพื่อรองรับทางด้านผู้ป่วยโควิดนะครับผมซึ่งทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเราเองนะครับก็ได้มีโรงพยาบาลสนามอยู่เหมือนกันถึง2แห่งนะครับซึ่งตอนนี้ความช่วยเหลือก็เข้ามานะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือทั้งทางโรงพยาบาลทั้งผู้ป่วยโควิดนะครับนะฮะในด้านต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยจากที่ผมเห็นตรงนี้นะครับเป็นโปสเตอร์เล็กๆตรงนี้นะฮะเป็นแบนเนอร์นะครับใน Facebook นะครับเขาก็ระบุว่าตอนนี้เนี่ยมอ.ร่วมสู้วิกฤตโควิด -19 นะครับเปิดรับบริจาคเงินและสิ่งของจำเป็นนะครับเพื่อนำไปใช้ในการดูแลนะครับทางผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 นะครับในโรงพยาบาลสนามนะครับรวมถึงที่โรงพยาบาลด้วยนะครับวันนี้เราก็เลย อยากจะมาหาคำตอบกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าท่านอยากจะช่วยเหลือนะครับ โดยการบริจาคสิ่งของไปยังโรงพยาบาลสนามหรือบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับเราควรจะบริจาคอะไรดีที่จะเกิดประโยชน์แล้วก็ถูกใจโรงพยาบาลสนามนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้มาเจอ ท่านหนึ่งนะครับซึ่งดูแลในเรื่องนี้นะครับและจะมาให้ความกระจ่างความรู้กับเราได้นะครับผมขอแนะนำคุณจิ๊บเมตตาชุมอินนะครับหัวหน้างานพัฒนาทรัพยากรบุคคลมหาลัยสงขลานครินทร์นะครับซึ่งได้เป็นผู้ดูแลโรงพยาบาลสนาม แห่งที่2นะครับของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะครับสวัสดีครับคุณจิ๊บครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีไปยังท่านผู้ชมด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ครับผมนะฮะ วันนี้นะครับอย่างท่านที่เห็นเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในโกดังสินค้าที่ไหนนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยฮะเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลสนามแห่งที่2นะครับของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะใช่ไหมครับนะครับดูมีสิ่งของหลายอย่างมากเลยบางส่วนเนี่ยเป็นสิ่งของซึ่งทางพี่น้องเนี่ยได้ส่งมาบริจาคนะครับบางส่วนทางโรงพยาบาลหรือว่าทางมหาลัยก็จัดซื้อมาให้นะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง ให้ทางผู้ชมรู้จักโรงพยาบาลสนามของเราสักหน่อยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างเรามีบริการด้านไหนน่ากลัวหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ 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 โรงพยาบาลสนามนี่เปิดมาจนถึงวันนี้นี่ก็จะประมาณ 1 เดือนครึ่งนะคะ
ครับผม
ในโซนของศูนย์ประชุมนานาชาติ 60 ปีของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ก็จะแบ่งเป็นโซนเขียวและโซนแดงที่ท่านผู้ชมรับชมอยู่ตรงนี้เป็นโซนเขียวนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ที่มาทำงานเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหน้าที่
โซนเขียว
support ทั้งหลายนะคะ ห้องติดกันเนี่ยเป็นห้องของแพทย์ ซึ่งเราเองก็จะ support อุปกรณ์ต่างๆผ่านทางแพทย์และพยาบาลนะคะแล้วก็ทางแพทย์และพยาบาลจะเป็นคนนำส่งเข้าไปในส่วนผู้ป่วย
ครับ
ซึ่งจะอยู่ ข้างหลังเราเนี่ยค่ะแต่ว่ามันมีระบบแยกอากาศที่ทำความสะอาดอากาศแล้วก็ไม่อากาศจะไม่ไหลวนกลับมาในโซนนี้ค่ะเพราะฉะนั้นคนที่จะมาทำงานในที่นี้ก็มั่นใจได้ว่าเขาจะไม่ได้รับการปนเปื้อนของเชื้อออกไปสู่ครอบครัวนะคะ
ครับผมครับผม อ่า ครับผม
แล้วก็นโยบายของโรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะคะก็จะเน้นคนไม่มากนะคะ ดังนั้นห้องสต็อกของเราห้องนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ สองส่วนด้วยกันนะคะก็จะเป็นบรรเทาสาธารณภัยนะคะซึ่ง
ครับ
support โดยมหาวิทยาลัยเช่นกันแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยก็ส่ง support ที่มาดูแลอุปกรณ์ต่างๆนะคะ โดยในระยะแรกเราก็จะมาอยู่กันวันละ2คนนะคะ
อืม
ตอนนี้เราก็จะสลับเวรกันเข้ามาเพื่อว่า
ครับผม
ในภารกิจของตรงนี้ที่มันลงตัวแล้วเพียงแต่ว่าช่วยเหลือพยาบาลตามช่วงเวลาของการนำของส่งเข้านะคะ
ครับผม
รอบๆนี้รอบๆของเราเนี่ยก็ยังมีทหารนะคะทหารมาช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยให้พยาบาลแพทย์ที่เข้าเวรตอนกลางคืนเนี่ยอบอุ่นตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ
อืม ก็อย่างที่ว่าที่นี่คนไม่เยอะนักอาจจะเหงาๆนะครับอย่างน้อยก็มีทางพี่ทหารเนี่ยมาดูแลนะความปลอดภัยอยู่
ใช่ค่ะ อ่า ใช่ ใช่ ค่ะเพราะตอนกลางคืนก็จะมีน้องพยาบาลเข้าเวรนะคะมีแพทย์เข้าเวรในขณะที่เขาก็จะดูทางมอนิเตอร์เข้าไปบางทีผู้คนมากหน้าหลายตาเนื่องจากว่าเรารับประชาชนมาจากหลายกลุ่มอาชีพนะคะก็เขาก็จะได้เป็นความอุ่นใจปลอดภัยว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรเนี่ยสาธารณภัยก็จะช่วยดูแล
อืม ครับผม ครับ ครับผม ครับ อืมครับผม
ได้ทันท่วงทีค่ะ
แล้วก็ซึ่งแน่นอนว่าตรงทางผู้ป่วยเนี่ยซึ่งรักษาตัวอยู่ไม่ได้อยู่ในโซนนี้ซึ่งตรงนี้เป็นโซนสีเขียว
ผู้ป่วย ใช่ค่ะเป็นโซนสีเขียว
ครับผม อีกโซนหนึ่งแล้วครับ
อีกโซนหนึ่งจะเป็นโซนสีแดงนะคะฝั่งนู้นตอนนี้เปิดรับผู้ป่วยอยู่ เกือบจะ60คนนะคะปิ่มก็จะวิ่งไปวิ่งมาระหว่าง35
ครับผมครับผม อืม
จนถึง56คนยังไม่มี 59คนสูงสุดค่ะ
ครับผม ซึ่งที่นู่นก็แยกโซนในเรื่องของอากาศเรื่องของพื้นที่ไปเหมือนกัน
ค่ะ แยกโซนเพศหญิงเพศชายแล้วก็พื้นที่ร่วมกันในการรับประทานอาหารแล้วก็มีอุปกรณ์ทำความสะอาดให้เขากวาดมีอุปกรณ์กีฬาให้เขาเล่นค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม ซึ่งอย่างบุคคลทั่วไปที่เข้ามาเยี่ยมที่นี่หรือมามอบของเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าถึงโซนนั้นได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่ค่ะบุคคลทั่วไปที่จะเข้าโซนประตูด้านหน้านี้ก็จะต้องแจ้งว่าเข้ามาทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมนะฮะ
ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นถ้าญาติต่างๆอยากมาเยี่ยมผู้ป่วยในช่วงนี้ไม่ได้นะครับอาจจะมอบของมาได้ของซึ่งจะบริจาคได้นะครับแต่ว่า
อ่า ค่ะ
เราอยากสมมติอุ้ยรู้สึกว่าช่วงนี้มีทุเรียนลูกเราชอบข้าวเหนียวทุเรียนจะฝากมาให้กับผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ที่นี่ได้ไหม
อ่า ค่ะ อันนี้ทางแพทย์พยาบาลหารือตกลงกันแล้วว่าไม่ได้นะคะเพราะว่าจะมีคนฝากน้ำโค
อืมเป็น้ห่วงกัน
ก น้ำชาน้ำอะไรซึ่งข้างในนั้นมันจะสามารถมีอะไรที่ปนเปื้อนเข้ามาค่ะ
ครับผมนะฮะ
แล้วเราก็เลยจะต้องบอกว่า ไม่ให้เข้าเลยทุกกรณีค่ะเพียงแต่ว่าถ้าท่านผู้ป่วยอยากดื่มโค้กนะคะ
ครับ ครับ
เราก็จะจัดหามาให้ค่ะอยากดื่มน้ำชาเราก็จะจัดหามาให้ค่ะ
ครับผม อ๋อโอเคครับผมเท่าที่ผมเข้ามาสังเกตการณ์นะครับรับรองว่าที่นี่เนี่ยฮะถึงแม้ไม่น่าเข้ามาอยู่นะครับ
ค่ะ
คือเราไม่อยากติดเชื้อแต่พอเข้ามารับรองครับอยู่สบายกินอิ่มนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้ดูมาจากสิ่งของต่างๆซึ่งที่นี่มีนะครับซึ่งในช่วงนี้เนี่ยทางพี่น้องประชาชนทั่วไปด้านนอกเนี่ยเขาก็อยากช่วยเหลือก็บริจาคมาเป็นสิ่งของเยอะแยะมากมายก็เลย
ค่ะ ค่ะ
มาขอความรู้หน่อยว่าถ้าเกิดเราอยากจะบริจาคสิ่งของให้โดนใจโรงพยาบาลสนามเนี่ย
ค่ะ
ที่นี่ต้องการอะไรบ้างครับ
ค่ะ สิ่งของนะคะให้ท่านผู้ชมลองจำลองว่าในชีวิตประจำวันท่านผู้ชมตั้งแต่เช้าจนเย็นท่านผู้ชมใช้อะไรบ้างนะคะ
ครับ
ก็คือตื่นเช้ามาเข้าห้องน้ำใช้กระดาษทิชชู่ใช่ไหมคะ
อ่า
ก็จะเป็นสิ่งของที่จำเป็นในทั่วไปยาสระผม
ครับ
สบู่อาบน้ำแปรงสีฟันยาสีฟันกระทั่งแป้งทาหน้านะคะแล้วก็ หลังจากนั้นก็มองไปอีกว่า เวลาที่เราโดนกักบริเวณประมาณ14วันนะคะตัวเราเนี่ยอยู่ในหออยู่ในที่เราสามารถเดินไปไหนไปเซเว่นได้เนี่ยเราก็ต้องการกินทั้งวันใช่ไหมคะ
ครับผม อืม
ทีนี้ผู้ป่วยที่มาอยู่ที่เนี่ยมีความเครียดเนื่องจากออกไปไหนไม่ได้ไปเซเว่นก็ไม่ได้สั่งอะไรก็ไม่ได้ญาติก็มาฝากอะไรไม่ได้ดังนั้นผู้ป่วยก็จะบอกกับเรานะคะบอกกับทางคุณพยาบาลว่า
ครับ ครับ
อยากกินของเปรี้ยว
ครับผม
ถ้าผู้ป่วยบอกว่าอยากกินของเปรี้ยวปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปบอก ผู้รับบริจาคมันก็ไม่ทันใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็จะมีคอนแทคกับร้านผลไม้บางทีเราก็ซื้อในมื้อแรกๆนะคะแล้วก็มื้อหลังๆผู้บริจาคก็หลั่งไหลกันบริจาคเข้ามานะคะ
อ๋อครับ ครับ อา ครับผม
อีกบางกรณีนะคะก็นอกจากของใช้นะคะของกินเพื่อลดความเครียดแล้วก็ให้เขาความสุขอย่างหนึ่งของคนก็คือกินเนาะในเวลาที่เขาไปไหนไม่ได้
ครับ ครับ <chuckles>
ก็จะเป็นเรื่องของสิ่งของพิเศษต่างๆเช่นเมื่อมีเด็กเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลสนาม เราเคยมีเด็กตั้งแต่อายุ3ขวบถึง11ขวบนะคะเด็กๆเนี่ยก็จะซุกซนใช่ไหมคะ
อืม อืม ครับ
ถ้าเขาออกไปไหนไม่ได้เนี่ย เราจะต้องมีสมุดภาพระบายสี มีที่คัดลายมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้น้องเขามีกิจกรรมทำและจะไม่กวน
ครับผม อันนี้ตามกลุ่มอายุว่าอะไรควร
ใช่ค่ะใช่ค่ะเช่นเมื่อมีเด็ก3ขวบ5ขวบเข้ามาเราก็จะบอกว่าช่วงนี้ขอเป็นสมุดระบายสีนะคะหรือไม่ก็สมุดเขียนหนังสือให้ผู้ป่วยได้บันทึกเรื่องราวระหว่างอยู่ใน
ครับ ครับ อืม ครับผม ครับ
ที่นี่ค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนมากแล้วถ้ากับผู้ป่วยเนี่ยคือของกินของใช้ประจำวันนะครับ
ใช่ค่ะใช่
ที่ค่อนข้างจะจำเป็นนะครับอาจจะมีแต่ละวัยนี่อาจจะมีความจำเป็นต่างกันนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ
ในเรื่องของอาหารของเด็กอะค่ะที่เข้ามาอยู่ที่นี่
ครับ
ทางงานโภชนาการโรงพยาบาลสงขลานครินทร์จะเป็นคนระบุอย่างเช่นเราบอกว่ามีเด็ก3คนทางโรงพยาบาลก็จะจัดอาหารอ่อนมา
อืมครับผมนะฮะแต่เด็กเล็กก็ต้องเป็นอาหารเฉพาะนะฮะ
ประมาณนั้นค่ะ ใช่ค่ะใช่
แล้วถ้าเกิดว่าจะบริจาคสิ่งของเพื่อบุคลากรทางการแพทย์ตรงนี้ควรเน้นอะไรไปบ้างครับเราเปิดรับอะไรอยู่บ้าง
ค่ะ เพื่อบุคลากรทางการแพทย์นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็น ถุงมือยางอะค่ะ
ครับ
ถุงมือไนเตรตที
อืม่
น้องๆที่เป็นสาธารณภัยก็ตามที่เวลาตามน้องพยาบาล
เอ๊ะเป็นยังไงครับถุงมือไนเตรตขอตัวอย่างนิดนึง
ถุงมือไนเตรตจะเป็นสีฟ้าค่ะสีฟ้ามันจะหนากว่าแล้วก็ เวลาเราไปเก็บขยะมัดขยะมันจะไม่ขาดนะคะ
ครับ อืมอันนี้สำหรับใช้งานหนักเลย
บางทีใช่ค่ะใช้งานที่เวลาเข้าไปยิ่งคนอยู่เยอะๆเป็นครึ่งร้อยเงี้ยค่ะ
ครับ
ถุงขยะเนี่ยจะหนักมากแล้วก็ทางสาธารณภัยของเราที่เป็น support เนี่ยจะต้องเข้าไปกับน้องพยาบาลซึ่งพยาบาลก็ตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยค่ะจะเข้าไป ช่วยมัดถุงขยะแล้วก็ช่วยอะไรเงี้ยอันนั้นเขาก็จะต้องปลอดภัยนะคะ
อืม ครับผม นะฮะอันนี้มีตัวอย่างนะอันนี้สำหรับบุคลากรการแพทย์ซึ่งเป็น
อันนี้ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ถ้าไม่มีใครบริจาคมาเราก็จะไปเบิกจากโรงพยาบาลซึ่งบางครั้งก็จะมี
ถุงมือไนเตรต ครับผม อันนี้ถุงมือไนเตรตนะครับ
ขาดสต็อกอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ อันนี้
เผื่อว่าที่นี่หมดนะซื้อมาจากที่อื่นได้นะฮะถุงมือไนเตรตนี่สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ใช้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นะครับผมถ้าเป็นถุงมือธรรมดาสีขาวๆนั้นมันค่อนข้างบอบบาง
บางค่ะมันจะขาดเวลาที่เขายกอะไรที่หนักๆค่ะ
นะครับ อืมครับผมนะฮะสำหรับ
แล้วก็ม
บุคลากรทางการแพทย์
ี หน้ากาก N95 ค่ะ
ครับผม
ที่เวลาเขาเข้าไปมันจะต้องใช้ที่มันมากกว่าแผ่นนี้ค่ะ N95 ใช้เข้าไป
ครับ ที่เราเคยเห็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ใส่ชุดคลุมเต็มตัวนะครับมีเสื้อฝนเสื้ออะไรตรงนั้น
ค่ะ
เขาจะใส่หน้ากากแบบคลุมทั้งหน้าแบบ
ใช่ใช่ ค่ะเสื้อฝนก็เช่นกันนะคะ
กลมๆครับ
ก็จะเป็นเสื้อฝนตัวยาวยาวไปถึงรองเท้าบูท
อืม ครับ
ค่ะซึ่งของพื้นฐานแบบนี้ทางโรงพยาบาลก็จะเตรียมมาให้ในช่วงที่เราเปิดโรงพยาบาลแรกๆแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นวัสดุสิ้นเปลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม ครับ
ทางเราก็รับบริจาคบางทีนะคะรับบริจาคมา ก็จะไม่ได้มาตรฐานตามวิชาชีพพยาบาลแต่ว่าเราก็จะเอาไปกระจายใช้อย่างเช่น
ครับผม
มี น้องเขาที่ต้องไปดูแลข้างในที่ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์นะคะที่จะต้องใส่ถุงมือที่จะต้องใส่เสื้ออะไรอย่างเงี้ยที่จะต้องคลุมเสื้อกันฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแยก
ครับ ครับผม
ตามความจำเป็นของผู้ใช้งานแต่ว่าทางแพทย์จริงๆที่อยู่ในแลบอยู่ในอะไรนี่ก็จะใช้ที่
ครับ
มีตัวมาตรฐานของทางการแพทย์ค่ะ
ครับผมนะอันนี้เรื่องของสิ่งของ
ค่ะ
ปุ๋ยด้านหลังนะครับที่วางอยู่เป็นแพ็คๆเป็นชุดชุดนี้นี่คืออะไรครับอันนี้คือเขาบริจาคมาหรือเรามาจัดการ
ค่ะ อันนี้คือสิ่งของที่เขาบริจาคทั้งหมดนะคะเป็นกิฟต์เซตตอนรับเข้านะคะก็จะมีพวก
อย่างเช่นถุงนี้อย่างเช่นถุงนี้
ที่นี่เนื่องจากไม่มีเครื่องซักผ้านะคะเราก็เลยมีน้ำยาซักผ้าใส่ให้เขาไป
ครับ คือพอเขาเข้ามาเสร็จปั๊บไม่ได้เอาอะไรมาเลยอย่างนั้นหรือเปล่าส่วนมาก
แล้วก็ จ้ะ ใช่ค่ะจะมีบางคนนะคะที่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาจะมีเชื้อ
พอไปตรวจ
แล้วเตรียมเสื้อผ้าไม่ทันใช่ค่ะ
อ๋อพอไปตรวจปั๊บ
ก็ส่งเลย
ตรวจปั๊บคือไม่ได้กลับบ้านไปเก็บของแล้วนะ
ใช่ค่ะหรือไม่ก็กับ จะให้ญาติมาส่งก็ไม่ได้เพราะว่าติดเชื้อกันทั้งบ้านค่ะ
ครับ
ก็เลยมา
เพราะนั้นเราก็เลยต้องจัดเป็นเซตนี้ให้มีอะไรบ้างครับอันนี้
ใช่ค่ะ มีแป้ง
เขาเรียกว่าเซตอะไรฮะ
เป็นเซตแรกรับค่ะ
แรกรับ
เซตแรกรับนะคะ
เหมือนเข้าบ้านนะครับเหมือน
ใช่ค่ะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ประจำวันนะคะนอกจากนี้ก็ยังมี
ครับผม เดี๋ยวผมมาดูก่อนครับว่า
ผ้าเช็ดตัวค่ะ
อ๋อดูหน่อยมีบ้างที่เห็นนะครับมี
ค่ะ
แชมพูนะครับมีแป้งนะครับ
ค่ะ
มีน้ำยาซักผ้านะครับแล้วก็แปรงสีฟันยาสีฟันแล้วก็แมสนะครับแมสนี่เป็นชุดเลยคือเหมาะพอสำหรับ 14 วันนะครับ
ซักผ้า ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ทิชชู่นะครับอันนี้คือของใช้ส่วนตัวนะครับ
ค่ะ gift set แลกรับค่ะ
แล้วก็นี้เป็น
เป็นผ้าเช็ดตัวค่ะสำหรับที่คนไม่ได้เตรียมมานะคะ
ผ้าเช็ดตัว ครับผม
แล้วก็มี
แล้วสำหรับเป็นอ๋อนี่
ผ้าปูที่นอนค่ะ
ผ้าปูที่นอนนะครับ
เนื่องจากว่าวันเปิดสนามวันแรกนี้เราปูไว้ทุกเตียงนะคะทีนี้ก็มี
ครับ
ผู้ป่วยที่มาแล้วออกไปเขาก็จะเก็บสิ่งของทางนี้ฆ่าเชื้อแล้วเอากลับบ้านทั้งหมดเพราะฉะนั้นคนใหม่เนี่ยเราก็จะส่งไปแบบนี้ค่ะเป็นกับชุดแรกรับเขาก็จะปูเอง
ก็ปูเองคือเรามีเตียงอยู่แล้วนะครับผมเห็นเตียงที่นี่พิเศษมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีเตียงมีที่นอนค่ะ
นำมาจากไหนครับเตียง
เตียงนี้ก็เราจะได้รับบริจาคมาจากหลายๆหลายๆองค์กรนะคะเป็นของ
ครับ
SCG ก็มีเป็นของ
เป็น ที่เห็นก็คือเป็นเตียงกระดาษแต่มันดูมั่นคงมาก
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเตียงกระดาษ ใช่ค่ะ
ครับผม
มีหลายเจ้าบริจาคมาแล้วก็ Panel Plus เป็นเตียงไม้แต่ว่าเตียงกระดาษเนี่ย14
ครับ
วันเนี่ยเราก็จะต้องเปลี่ยนเข้าไปค่ะ
อ๋อเพราะมันจะเริ่มสุดๆ
เพราะว่า ใช่ค่ะใช่มันก็จะอยู่ไม่ได้ยาวนานผ้าเช็ดตัวค่ะ
<laughs> ครับผม อันนี้ก็เป็น ผ้าเช็ดตัวนะครับผ้าขนหนูมีด้วยไหมฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือผ้าขนหนูไหม
ผ้าขนหนูผ้าขนหนูแล้วก็ผ้าเช็ดตัวแล้วก็ผ้าห่ม
ด้วยค่ะผ้าห่มก็จะเป็นเซ็ตผ้านวมเพราะว่าที่นี่หนาวนะคะอุณหภูมิของศูนย์ประชุมเนี่ยเป็น
ด้วย อ๋อ
central air ข้างคือเวลาเราจะหลีเราต้องหลีทั้ง hall เพราะฉะนั้นกลางคืนที่นู่นอ่ะ
ครับผม
จะหนาวมากเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เป็นผ้านวมเนี่ยผู้ป่วยจะขอเรา2ผืน
<laughs>
ก็เป็น double ไปมันเปลืองก็เลยตอนหลังก็เป็นผ้านวมจ้ะ
เพราะหนาวมาก ยิ่งบางคนแบบ ขี้เย็นนะก็จะ
ใช่ค่ะใช่เขาจำเป็นเหมือนคนเป็นหวัดค่ะใช่
ครับผมใช่ฮะคือง่ายๆก็คือพอผู้ป่วยเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ทุกอย่างมีพร้อมไม่ต้องเอาอะไรมาก็ได้นะครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วพอกลับบ้านตอนกลับบ้านเรามีชุดอันนี้แนะนำชุดนี้หน่อยครับ
ตอนกลับเราจะมีชุดส่งออกเพื่อให้เขาไป อยู่กับตัวเองอยู่ที่บ้านไม่ออกไปไหน
ครับ
14 วันค่ะ
ครับผม
เราก็จะเตรียมชุดเหมือนเดิมเนี่ยค่ะมีแมสซึ่งมี
มีแมส
แสดงความห่วงใยจากคณะพยาบาลศาสตร์ซึ่งใครๆที่อยากจะแสดงความห่วงใยผ่านผู้ป่วยเนี่ยก็จะสามารถทำสติกเกอร์มาฝากเรานะคะแล้วเราก็จะติด
ครับผม ครับผม อ๋ออันนี้
ความห่วงใย
เป็นทิชชู่เปียก
ที่ชู่เปียกใช่ค่ะ
ครับผมนะแล้วมีแปรงสีฟันยาสีฟัน
ก็เป็น ยาดมก็เป็นเครื่องใช้จำเป็นที่เนื่องจากว่ามีผู้บริจาคมาแล้วเราก็
มาจัดชุดให้
อยากจะส่งถึงผู้ป่วยทั้งเข้าและทั้งออกเราก็เลยจัดเป็นชุด
ครับผม โอเคเผื่อกลับบ้านไปแล้วตื้นตันใจปลื้มปิ่มนะครับรู้สึกจะเป็นลมก็ดมยาดมได้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะมีสเปรย์ค่ะ
แล้วก็ สเปรย์นะครับ
เพื่อให้เขามีนิสัยในการ
ดูแลความสะอาดนะครับของตัวเองนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นชุดส่งกลับ
ชินใช่ค่ะ ค่ะ ชุด ใช่ค่ะ
<laughs> ครับผมน่ารักมากนะครับที่นี่อีกเรื่องหนึ่งนอกจากเรื่องของใช้ประจำวันแล้วยังสงสัยอยู่ในเรื่องของทางด้านอาหารการกินนะครับซึ่งทางผู้บริจาคเนี่ยก็บริจาคกันมาเหมือนกันแต่ก็เนื่องจากอาหารการกินก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะครับผมเพราะนั้นก็เลยอยากจะเชิญนะครับคุณเป๊ปให้ความรู้นะฮะในเรื่องของอาหารการกินเนี่ยนะครับผมว่าที่นี่ในเรื่องอาหารการกินเนี่ยเราต้องการอะไรบ้างแล้วถ้าเกิดจะส่งมาเนี่ยต้องระวังยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ครับก็ในส่วนของเรื่องอาหารการกินนะครับโรงพยาบาลสนามของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับก็ มีการบริการอาหารทุกท่านนะครับผู้ป่วยทุกท่านทั้ง3มื้อนะครับก็ตั้งแต่มื้อเช้า
ครับ
มื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นนะครับโดยมื้อเช้าเนี่ยเราก็จะเอาเข้าโซนผู้ป่วยเนี่ยก่อน 7 โมงเช้านะครับก่อน 8 โมงเช้านะครับแล้วก็ตอนเที่ยงเนี่ยก็ประมาณ 11 โมงครึ่งนะครับและตอนเย็นก็ประมาณ 4 โมงครึ่งอันนี้ก็คือว่าเวลาที่พยาบาลจะต้องนำอาหารเข้าไปในโซนผู้ป่วยนะครับ
ครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราบริจาคนี่ก็ต้องมาก่อนนั้น
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
นะฮะ ครับผม
แล้วก็ในส่วนของอาหารนะครับเราก็รับบริจาคทั้งอาหารสดและอาหารแห้งนะครับส่วนอาหารสดก็คืออาหารที่ปรุงสำเร็จแล้วนะครับก็เป็นอาหารกล่องก็จะเป็นพวกข้าวกล่องก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้ครับเราก็รับหมดแต่ว่าในส่วนของ
ครับ
อาหารที่ไม่อยากจะแนะนำให้นำมาจากก็คือพวกส้มตำปูปลาร้าอะไรพวกนี้ครับก็เป็นพวกของดองของอะไรพวกนี้ครับเราไม่ใช่ใช่ครับ
อื ม ของดองของแซ่บเกินไปนะครับผม
เพราะเดี๋ยวทางผู้ป่วยข้างในเนี่ยอาจจะท้องเสียได้นะครับ
อาหารกระป๋องเรารับไหมครับ
ตอนนี้เราก็ อาหารกระป๋องนี่ คือข้างในเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถปรุงอาหารเองได้นะครับก็เลยถ้าเป็นอาหารกระป๋องก็อาจจะเป็นพวกผลไม้กระป๋องอะไรพวกนี้ครับก็สามารถทานได้ที่อยู่ใน
ครับผม อืม ก็เน้นเป็นของหวานนะครับของทานเล่นไปแต่อย่างปลากระป๋องเนี่ยอาจจะไม่ต้อง
ใช่ใช่ครับใช่ ปลากระป๋องใช่ครับ
นะครับเพราะเรามีอาหารสดรองรับอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับผม
นะครับผม
แล้วก็ในส่วนของ อย่างอื่นก็ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ ท่านใดสนใจจะมาบริจาคนะครับก็ถ้าในกรณีที่เป็นอาหารกล่องหรือว่าเป็นอาหารสดที่สามารถทานได้วันต่อวันนะครับก็สามารถติดต่อขอบริจาคได้ที่
ครับ
บริเวณหน้าสำนักงานอธิการบดีนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอย
ครับผม
รับอาหารแล้วก็จะส่งต่อมาที่โรงพยาบาลสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้ครับ
แล้วก็ในส่วนของในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเป็นอาหารที่สามารถเก็บได้นะครับก็สามารถบริจาคได้ทั้งสองที่ก็คือบริจาคที่ สำนักงานอธิการบดีก็ได้หรือว่าถ้าเกิดว่า ไม่สะดวกที่สำนักงานอธิการบดีก็มาบริจาคที่โรงพยาบาลสนามก็ได้นะครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับเผื่อว่าท่านไหนอยากจะโทรสอบถามนะครับ
ครับผม
ในเรื่องของอาหารนะฮะแต่ท่านไหนที่อยากจะส่งอาหารพิเศษอะไรจริงๆก็ควรจะโทรมาสอบถามกันไว้ก่อน
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับโทรมาแจ้งก่อนว่าจะมีอาหารอะไรพิเศษอะไรพวกนี้ครับครับในกรณีถ้าเป็นผลไม้นะครับผลไม้ที่จำเป็นต้องแช่เย็นก็
นะครับผมนะฮะ ครับผม
แช่น็อกน้ำแข็งมาได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยเรากว่าจะนำเข้าในโซนผู้ป่วยเนี่ยก็เป็นชั่วโมง2ชั่วโมงอาจจะเสียได้นะระหว่างทางนะครับก็คือถ้าเป็นผลไม้ที่มันเสียง่ายหรือว่าต้องการแช่เย็นเนี่ยก็รบกวนแช่น้ำแข็งมา
ครับผม อาจจะทักมาสอบถามก่อนก็ได้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยอยากทานอะไรเป็นพิเศษก็ได้นะครับเพราะที่นี่ก็ทำงานกันหนักจริงๆนะครับผมหนักจริงๆขอบคุณมากครับคุณเป๊ปนะฮะสำหรับเรื่องอาหารนะครับผมกลับมาทางพี่จิ๊บนะครับ
ค่ะ
แล้วในเรื่องของอะไรบ้างที่ตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดสิ่งของที่เราได้รับค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเราจัดการยังไงและอะไรบ้างที่ไม่ต้องบริจาคแล้วค่อนข้างจะพอแล้วครับ
ค่ะ สำหรับสิ่งของนะคะทุกท่านจะเห็นที่แผ่นรับบริจาคของเราแผ่นนี้นะคะเราจะบอกไว้ว่าเพื่อโรงพยาบาลสนามในจังหวัดสงขลาทุกโรงพยาบาลนะคะเราก็จะมีการส่งเราทราบว่าโรงพยาบาลนาทวีนะคะเรามี
อ๋อ
connection ขาดเหลืออะไรเราก็จะส่งรถพาไปส่งที่โรงพยาบาลนาทวี
คือเราไม่ได้รับบริจาคเพื่อเราเองนะฮะเพื่อ
เพื่อจังหวัดสงขลาทั้งหมดเลยค่ะเตียงหรือที่นอนอะไรเนี่ยก็มีการส่งไปที่โรงพยาบาลจิตเวชสงขลา
ที่อื่นด้วย ครับผม
โรงพยาบาล นาหม่อมนะคะซึ่งบางทีขาดแคลนน้ำแล้วยิ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ
ครับ
เปิด ฉีดวัคซีนโควิดกันด้วยนะคะเราก็จะใช้น้ำเพื่อให้ผู้ป่วยที่เพื่อให้ไม่ใช่ผู้ป่วยสิคะผู้ที่มารับบริการฉีดวัคซีนเนี่ยเขาต้องทานน้ำเยอะๆน้ำจากสต็อกของเราเนี่ยก็จะถูกขนไปอยู่ที่
ครับ อืม
ศูนย์ฉีดวัคซีนด้วยค่ะแล้วในขณะเดียวกันก็จะมีพวกทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะต้องจำเป็นจะต้องใช้ตรงนั้นก็จะถูกส่งไป
ครับผม ครับ ครับผม
ในขณะเดียวกันพัดลมนะคะพัดลมที่เรารับบริจาคมาเยอะๆเนี่ยเราก็จะเอาไปช่วยในศูนย์ฉีดวัคซีนต่างๆนะคะแล้วก็สิ่งที่จำเป็นเฉพาะกิจนะคะในใบนี้จะอัปเดตทุกๆขออนุญาตนะคะจะทุกๆ5วันหรือ8วันถ้ามีสิ่งของที่จำเป็นทาง PSU Connect ก็จะอัปเดตอย่างเช่นล่าสุดนะคะเมื่อ2วันที่แล้วก็จะบอกว่าขาดกางเกงขายาวสำหรับสุภาพสตรี
อืม อ๋อ
มุสลิมนะคะซึ่งเขาจะไม่นุ่งกางเกงขาสั้น
ครับผม
เราจะมีส่วนใหญ่จะเป็นกางเกงกีฬากางเกงบอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับครับผม
สิ่งของที่นำบริจาคได้เรื่อยๆเลยก็คือจะเป็นอาหารการกินเพราะว่าบางทีผู้ป่วยเนี่ยลิ้นของเขาอะค่ะจะรับรู้ได้น้อยเขาอยากกินอะไรที่แซ่บๆใช่ค่ะใช่ค่ะลิ้นก็จะเป็นมาม่าแหละค่ะที่ดูแซ่บอยู่นะคะแล้วก็มาม่านี่จะเป็นวัสดุที่สิ้นเปลืองเพราะว่ามันจะได้รสชาติค่ะ
ครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของการติดเชื้อนะครับ อา ครับผม ครับ แล้วก็คุ้นลิ้นกับคนไทยด้วยนะฮะคือถ้าเกิดว่าเขากินอาหารหลักเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่อิ่มหรือว่ายังไม่แซ่บพอเขาสามารถต้มมาม่ากินเองได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะพวกกลางดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พยาบาลเราจะเข้าวันละ3รอบเท่านั้นเองถ้าสมมุติว่าเขาหิวอะไรขึ้นมากลางดึกอะไรเนี้ยไม่มีโอกาสเราก็จะส่งเข้าไปในระหว่างวันได้ตลอดเวลา
ครับผม นะฮะงั้นเดี๋ยวผมมีอะไรบ้างครับที่อาจจะเรามีเยอะแล้วหรือไม่จำเป็นไม่ต้องส่งมาเพิ่ม
ตอนนี้ที่มีมากเลยนะคะก็จะเป็นทิชชู่เปียก
ครับ
ทิชชู่เปียกเนี่ยเราใช้ ผู้ป่วยจะเช็ดบริเวณโต๊ะอาหาร
ครับ
ตอนตั้งใจรับบริจาคครั้งแรกนะคะแต่ว่าผู้ป่วยเองก็ไม่ค่อยได้ใช้เช็ดเพราะเขาจะมีผ้าเช็ดจะมีเวรทำความสะอาดเพราะฉะนั้นทิชชู่เปียกนี่ก็จะมีเหลือแล้วก็ผ้าอนามัยสำหรับสุภาพสตรีนะคะตอนนั้นเราก็รับบริจาคมาแต่ว่ารอบของโอกาสการใช้ก็สุภาพสตรีเดือนละครั้งเองก็ตอนนี้ก็มีจำนวนพอสมควรแล้วค่ะ
อืม ครับผม ซึ่งเขามาอยู่ก็ประมาณไม่กี่วัน
ใช่ค่ะ14วันค่ะใช่
14 วันนะครับพอหมดเชื้อก็กลับไปได้เพราะโอกาสที่จะใช้น้อยเรามีพอแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
สิ่งของที่อยากจะได้เพิ่มเติมก็จะเป็นพวกวิกอะค่ะวิกที่ทา
วิกวาโปรับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับไม่ใช่วิกผมนะ
ไม่ใช่ค่ะเป็น
ครับผม
ที่สูดดมที่ให้หายรู้สึกโล่งจมูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเขาจะคล้ายๆเหมือนอาการเป็นหวัด
หายใจคล่องขึ้น ครับผม
ค่ะ
โอเคนะฮะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของสิ่งของที่ทางโรงพยาบาลสนามกำลังต้องการนะครับท่านทุกท่านก็ลองพิจารณาดูว่าบริจาคอะไรดีที่ให้ถูกใจนะครับทั้งทางโรงพยาบาลสนาม บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ผู้ป่วยนะครับผมสุดท้ายครับถ้าเกิดว่าตอนนี้จะบริจาคเนี่ยจะบริจาคที่ไหนดีมีช่องทางยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ในแผ่นประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยนะคะซึ่งเราทำงานกันหลายฝ่ายนะคะมีโรงพยาบาลมีองค์กรสัมพันธ์แล้วก็มีทางแพทย์พยาบาลแล้วก็มี support นะคะเราจะมีแผ่นที่เป็นมาตรฐานนะคะที่ประกาศออกไปทาง PSU Connect นะคะ
ครับ
ว่าเราจะมี2ช่องทางในการบริจาคท่านผู้บริจาคท่านใดที่ไม่สะดวกจะไปซื้อของสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นก็จะสามารถบริจาคเป็นเงินซึ่งเงินนี้ก็จะเข้าบัญชีของคณะแพทยศาสตร์นะคะ
ครับผม
แล้วก็ท่านสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้2เท่าด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็เงินเนี้ยก็จะถูก เหมือนเวลาสต็อกเนี่ย สิ่งของที่ไม่ได้อยู่ไม่ได้รับบริจาคนะคะเราก็ต้องไปจัดซื้อมาเร่งด่วนอะไรเงี้ยแล้วก็จะเบิกจากเงินเนี้ยออกมาใช้จ่ายนะคะ
ครับ
แล้วก็เงินเนี้ยนะคะก็จะไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่แพงๆที่ประชาชนไม่สามารถจะบริจาคได้นะคะ
ครับผม
ก็จะไปช่วยซึ่งบนวอร์ดของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เนี่ยมีวอร์ดผู้ป่วยโควิดถึง5วอร์ดด้วยกันที่จะดูแลแล้วก็
อืม ครับผม
เรื่องของมาตรฐานของเครื่องมือทางการแพทย์เครื่องวัดความดันอะไรเงี้ยค่ะต้องเพิ่มเติม
อ๋อก็นำเงินบริจาคตรงนี้ไปได้
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าผู้บริจาคซื้อมาเองเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้ถูกตรงสเปคก็จะบริจาคมาเป็นเงิน
ครับผม ได้ครับผมโอเคงั้นทุกท่านก็สามารถถ้าเป็นสิ่งของนะครับก็สามารถมาบริจาคที่โรงพยาบาลสนามที่นี่ก็ได้นะครับหรือที่สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้นะครับที่นู่นเปิดทุกวันนะครับ
เปิดทุกวันค่ะเราจะมีน้องๆชมรมจิตอาสาของมหาวิทยาลัยนั่งรอรับบริจาคนะคะแล้วก็
ครับผม
procedure ของการทำงานก็คือเมื่อท่านมาบริจาคเราก็จะขออนุญาตถ่ายภาพไว้นะคะ
อืม
แล้วก็จะขอบคุณทาง โซเชียล
เพื่อเป็นเกียรติของทางมอนะครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็มีหนังสือขอบคุณกลับไปด้วยสำหรับท่านที่ประสงค์จะให้ขอบคุณเป็นหนังสือขอบคุณไปค่ะ
ได้ครับ ครับผม นะฮะแต่สำหรับอาหารแห้งนะครับก็สามารถบริจาคที่นี่ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นอาหารสดหรืออาหารที่เขาหมดอายุได้เนี่ยก็ให้ติดต่อล่วงหน้านะครับนอกจากนี้ถ้าเกิดว่าสามารถบริจาคเป็นเงินนะครับซึ่งจะถูกนำไปใช้แปลเปลี่ยนเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นตามโอกาสต่างๆเนี่ยก็ยินดีนะครับผมหรือว่าสามารถโทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทร
ค่ะ
0611741413 นะครับหรือ 074-282-345 นะครับตั้งแต่เวลา 9 โมงถึง 4 โมงนะครับหรือเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับที่ Facebook @PSUConnect นะครับผมจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้ตรงหน้าจอนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับได้ประโยชน์มากได้ความรู้มากเลยนะฮะในเรื่องของหัวข้อว่าเราจะบริจาคอะไรให้ได้ประโยชน์นะครับแล้วก็ให้ถูกใจโรงพยาบาลสนามนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลสนามที่นี่นะครับทางพี่จิ๊บนะครับแล้วก็ทางน้องเป๊ปด้วยนะครับที่ให้ความรู้นะครับแล้วพบกับสาระดีๆนะครับในช่วงรายการคนสร้างสุขนะครับเราจะนำท่านไปพบกับเรื่องราวดีๆของคนที่น่าสนใจอีกครั้งหนึ่งในเทปหน้าครับสวัสดีครับ